สวัสดีครับ ผมจะพามาดูนะครับ ที่หากันยากได้ยากมากนะครับ แบบนี้ หาไม่มีอีกแล้วนะครับ หวยชุดมีทั้งกบไชโยมีผีน้อยอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ นี่ นี่คือผีน้อยนะครับ นี่รูปผีน้อย เป็นหวยชุดนะครับ ส่วนมากจะเป็นหวยใบเดียวใบเดียวอย่างเงี้ย แล้วมันมาอยู่ทั้งกบไชโยทั้งผีน้อยอยู่ในชุดนี้ สุดยอดมากเลยนะครับ หาดูได้ยากมากนะครับ เนี่ยนะครับ นี่กบไชโยนะครับ ครับ นี่กบไชโย นี่นะครับ หาดูได้ยากมากนะครับ นี่ เออ นี่นะครับ จับตาดูนะครับ เลขตัวนี้นะครับ จับตาดูนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ส่วนมากจะเป็น เนี่ย จะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ผีน้อย แล้วชุดก็ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผีน้อย ครับ แล้วก็กบไชโย กบไชโยก็จะอย่างนี้ แล้วก็ข้างหน้าก็ไม่มีนะครับ เพราะมันเป็นชุด แต่ชุดนี้ครับ นี่
What is that?
เลขเดียวกัน มีทั้งกบไชโยมทั้งผีน้อยอยู่ในนี่นะครับ โอ้โห หาดูยากมากนะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ยเลขผีน้อยอย่างเงี้ยครับ มันก็มีแค่ใบเดียวหวยชุด นี่นะครับ ไม่มี เนี่ยตามนี้นะครับ แต่นะครับ หาดูได้ยากนะ เห็นไหม อืม ไม่มี แต่ตัวนี้ครับ นี่ เป็นหวยชุดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะติด ติดปุ๊บเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น นี่เป็นหวยชุดนะครับ
ก็กด
นี่หวยชุดครับนี่
ก็กดไปที่อีกสิบห้าคนไง
นี่นะครับ
แล้วก็กดคำว่าจุดทามาที่ปิดเสียงไว้อยู่อ่ะ
ชุดสิบสองล้านมีทั้งกบ มีทั้ง
แล้วก็กดไปที่จุดสามขีดแล้วก็กดตึงอ่ะ
ผีน้อยเป็นชุดเดียวกันนะครับ โอ้โห หาดูได้ยากมากจริงๆนะครับ
เด็กชายคน
หรือว่าได้เห็นใครได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตานะครับ แล้วก็เราก็จับตาดูด้วยว่า ทั้งกบทั้งผีน้อยอยู่ในชุดเดียวกันเนี่ย จะเข้ารางวัลไหม จับตาดูนะครับ นี่นะครับ มันออกวันที่หนึ่งกุมภานะครับ
เสร็จแล้วครับ
เออ เดี๋ยวเราจะมาจับตาดูกันนี่นะครับ ผมนั่งแม็กหวยผมจะแยกให้เลย เพราะลูกค้าจะสั่งผีน้อยกับกบไชโยเยอะ <coughs> นะครับ จับตาดูกันนะครับ จับตาดูเลขผีน้อย นี่เป็นหุ่นหุ่นหรือว่าหุ่น น้องชมพู่นะครับเนี่ย คู่กับผีน้อยนะครับ แต่เลขต่อไปก็ไม่มีนะครับแต่ชุดนี้ มีทั้งกบไชโยมีทั้งผีน้อยอยู่ในชุดเดียวกัน ใครๆก็อยากได้นะครับถ้าเป็น ระบบนี้นะครับ เพราะมันหายากมาก นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว
เห็นครับ
เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ โอ้โหขอให้โชคดีทุกคนเด้อ